เปิดภาพล่าสุดนะคะ โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยาย เชื่อมต่อเมืองทองธานีตอนนี้สร้างคืบหน้าไปแล้วกว่า 54% ค่ะ ภายในปี 2568 นะคะ โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีศรีรัชไปถึงเมืองทองธานีที่เอกชนผู้รับสัมปทานเสนอลงทุนก่อสร้างเพิ่มเติม โดยใช้เงินลงทุน 4,000 ล้านบาท จะเปิดให้บริการณเดือนเมษายนปี 2568 ค่ะ ตอนนี้ก็งานก่อสร้างคืบหน้าไปแล้ว 54.45% นะคะ โดยแนวเส้นทางเนี่ยจะมีจุดเริ่มต้นบนถนนแจ้งวัฒนะ เชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูสายหลักแครายมีนบุรีนะคะ ที่สถานีศรีรัชก่อนจะเลี้ยวขวาเข้าสู่พื้นที่เมืองทองธานี ไปตามถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 39 ขนานไปกับทางพิเศษอุดรรัถยาผ่านวงเวียนเมืองทองธานี และก็วิ่งต่อเนื่องไปยังจุดสิ้นสุดโครงการบริเวณทะเลสาบเมืองทองธานี รวมระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ รูปแบบโครงการนะคะจะเป็นโครงสร้างยกระดับประกอบด้วย 2 สถานีได้แก่ สถานี Impact เมืองทองธานี Challenger อาคาร 1 และสถานีทะเลสาบเมืองทองธานี และเมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ จะมีปริมาณผู้โดยสารตามคาดการไว้ก็คือ 13,785 คนต่อเที่ยวต่อวันค่ะ เป็นการรองรับผู้ที่อยู่อาศัยและผู้ที่ทำงานในเมืองทองธานีกว่า 300,000 คนนะคะ รวมทั้งผู้ที่เดินทางเข้ามาร่วมงานแสดงสินค้าและการประชุมที่มีมากกว่า 10 ล้านคนต่อปี ขณะที่บริษัทบางกอกแลนด์จำกัดมหาชนหรือว่า B-Land นอกจากจะทุ่มเงิน 1,293 ล้านบาท ร่วมลงทุนก่อสร้างรถไฟฟ้าต่อขยายสายนี้นะคะ ยังได้ก่อสร้างสกายเอนทรานซ์เพื่อเป็นสะพานเชื่อม และก็พื้นที่ล็อบบี้ด้านข้างอาคาร Challenger เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนมีนาคมปี 2568 ค่ะ ก็เป็นอีกความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ ท่านใดที่ใช้บริการก็คงอีกไม่นานเกินรอค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆ ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ